สวยมากเลยครับ โอเค นี่เห็นไหม ดูจิ อืม พอแล้ว แล้วโรยเลย อืม นี่ครับต้นหอมผักชีนะครับผมโรยลงมาเลยนะครับผมก็เป็นอันเสร็จนะครับกับเมนูพะโล้ ไข่พะโล้
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำ ไข่พะโล้หมูกันนะคะอย่าลืม กดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะกูตาย ทำยังไง ไปดู
ก็สวัสดีครับวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะมาทำไข่พะโล้หรือหมูพะโล้กันเองเออกันเองวันนั้นเองนะครับ นี่ ตอนนี้เราใช้หม้อในตำนานอีกแล้วนะครับผมหม้อดำของเรานั่นเองนะฮะ อันดับแรกเราก็ต้องต้มไข่ ก่อนนะครับวันนี้จะใช้ประมาณ สิบห้าลูกนะครับ ต้มใส่เกลือเล็กน้อยนะครับผมต้มประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ แล้วเราก็นำไข่มาแกะนะจ๊ะ เหนือเมฆจริงๆเลยฮะ ดู ป๊อปครึ่งเดือป๊อป ป๊อป ดู แกะไข่ตามความเก่งนะครับ นี่ เอาละ พอดีผมกำลังเจียวมันพอดีนะก็เลยเอานี่เลยเต้าหู้ พะโล้ของเราเนี่ยใส่ลงไปด้วยเลย ทอดนะฮะทอดเต้าหู้นะครับ นี่ ใช้ประมาณสองแผ่นนะครับ หั่นแบบไหนก็ได้นะฮะทอดเอา
ยาวาสู้สู้ยาวาสู้สู้ยาวาสู้สู้
นี่ก็ใส่กระเทียมประมาณหนึ่งหัวนะครับผม แล้วก็ พริกไทย เม็ด ขาวหรือดำก็ได้นะฮะวันนี้ใช้สีขาวนะครับ คือใส่ประมาณห้าบาท รากผักชีนะประมาณสามราก ใครไม่มีพริกไทยเม็ดก็เอาเป็นพริกไทยป่นก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันจะหอมสู้ไม่ได้ หรือบางคนไม่มีไม่ต้องใส่นะครับ นี่ทำให้ละเอียดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาผัดเครื่องกันนะครับ น้ำมันก็ใส่ประมาณนี้เลย อันนี้ที่เราตำไว้นะครับผม นี่ใส่เลยครับ เพิ่มมาก็จะเป็นข่านะครับผมประมาณ สี่ถึงห้า แว่นนะครับ จังหวะนี้จะหอมมากเลยนะครับ หมูครับ จะเป็นหมูสามชั้น หรือหมูส่วนไหนก็ได้นะครับที่ติดมันหน่อย หมูเราใช้ประมาณวันนี้ประมาณหกขีดนะครับ นี่เป็นเอ่อ เขาเรียกชุดไม้ ชุดห้าบาทนะครับผม บอกไอ้แม่ค้าว่า ชุดไม้พะโล้นะครับ มันจะมีถุงสำเร็จเลยถ้าห้าบาท อืม หอม เรามาเพิ่มสีให้มันดีกว่านะครับด้วย ซีอิ๊วดำ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง เดี๋ยวเราปรุงคร่าวๆก่อนนะครับ ดูสีดิ อืม สีน่ากินมากเลยนะครับอันนี้เป็นเต้าหู้นะครับที่เราทอดไว้นะครับ
เหลือนาราคนเดียว
หลังจากที่เราใส่น้ำตาลแล้วฮะแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับที่เราต้มไว้นะฮะ ไม่รู้น้ำตาลเมื่อกี้ไม่รู้ถ่ายทันหรือเปล่านะครับ ตัดหวานประมาณสักสี่ถึงห้าช้อนโต๊ะนะครับ ใครมีน้ำตาลปี๊บก็ใช้น้ำตาลปี๊บได้นะครับ นี่ ว้าว
อืม
ใช้ความสามารถยังไงก็ได้นะครับ คนยังไงก็ได้อย่าให้มันไข่มันแตกนะครับ
มันตรงนี้นะ
อืมจะใส่ยังอ่ะจะได้ไปฝั่งนู้น
ไม่ใช่นะต้องเอาตัวนี้ยกขึ้น ขึ้นแล้วก็ตั้งตรงนี้
แม่จะตั้งนี่
เออตั้งนี้ก่อนพอพอมันเดือดปุ๊บเราค่อยนั่ง
โอเค อ่ะ ไปไป นี่ เห็นไหม ตักเลย ตักแบบนี้นะตักใส่หม้อเลยนะครับ เดี๋ยวรอใกล้ๆก่อนเดี๋ยวเราจะเทกระทะลงไปเลย พอดีวันนี้ต้มหม้อหม้อน้อยนะครับ โอ้โห ตักใส่แบบนี้นะจนครบจนหมดนะครับ ไข่เนี่ย เทลงไปเลย สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมหลังจากนี้ก็รอให้มันเดือดนะครับ
เลย
หลังจากที่เตาฟืนของเราไฟมันแรงแล้วนะครับเราก็จะย้ายจากแก๊สมา สู่เตาฟืนนะครับผม นี่ไม่ใช่เตามหาเศรษฐีนะ
ใส่ผีอะไร
ฮะ
ใส่ผีอะไรเรา
เศรษฐีเศรษฐีไม่รู้จักเศรษฐีเหรอ
รู้จัก
เศรษฐีคืออะไร
โม่
โง่ ฉลาดจริงๆเลยสมควรแล้วที่พ่อส่งไปเรียนลูก
โม
เนี่ย่ หลังจากนี้เราก็จะรอเดือดนะครับ
ปรุงรส
ผงปรุงรสประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ เราชิมแล้วเราก็เราเริ่มปรุงกันได้เลย ซีอิ๊วขาวนะครับ ประมาณหนึ่งทัพพี
นับไป
เออ น้ำมันหอย ประมาณสองช้อนโต๊ะ หนึ่งทัพพีเหมือนกันนะครับ ต้องค่อยๆเคี่ยวไปนะครับ รสชาติของหมู ของอะไรมันก็จะเริ่มออกมา เพิ่มน้ำตาลทรายนะครับผม เราชอบหวานแล้วก็ต้องใส่ไป รวมๆแล้วประมาณสักแปดช้อนโต๊ะแล้วครับตอนนี้
ป่ะที่ถึง
อืม ชิมเบิ้ง เตาฟืนของเรานั่นเอง เรียบร้อยนะครับผมก็ตักใส่ชามได้เลยนะครับท่านผู้ชม สวยมากเลยครับ โอเค นี่เห็นไหม ดูจิ อืม พอแล้ว แล้วโรยเลย อื นี่ครับต้นหอมผักชีนะครับผมโรยลงมาเลยนะครับผมก็เป็นอันเสร็จนะครับกับเมนูพะโล้ ไข่พะโล้ ลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อน ยินดีมากๆนะครับถ้าจะกดติดตามให้กันสวัสดีครับ